Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คุณค่าของการมีชีวิตเพื่อพระเจ้า สดุดีบทที่ ห้าสิบแปด ข้อที่ สิบเอ็ด จะมีคนกล่าวว่า แน่ทีเดียว มีบำเหน็จให้แก่คนที่มีชีวิตเพื่อพระเจ้า แน่ทีเดียว มีพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมในโลก การมีชีวิตอยู่เพื่อตนเอง เป็นความโง่เขลาสำหรับมนุษย์ แม้เขาจะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย มีการศึกษาที่สูง มีเกียรติอำนาจ สำหรับพระเจ้าแล้ว เขาก็คือคนโง่ เพราะทุกชีวิตในโลกนี้ จะต้องถูกพิพากษาจากพระเจ้าอย่างยุติธรรม และเที่ยงตรง ทุกคนที่ดำเนินชีวิตทำเพื่อตนเอง จะขาดบำเหน็จจากพระเจ้า ส่วนทุกคนที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อพระเจ้า คือคนที่ฉลาดที่สุด เพราะเขาจะไม่ขาดบำเหน็จจากพระเจ้าเลย ผู้เชื่อมากมายรู้พระสัญญาของพระเจ้า เรื่องบำเหน็จนิรันดร์อย่างดี แต่พวกเขายังดำเนินชีวิตในความเชื่อเพื่อตัวเองเท่านั้น มานมัสการพระเจ้า เพื่อหวังพระเจ้าจะช่วยให้เขาร่ำรวย เป็นเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติมากขึ้น โรคภัยไข้เจ็บหาย อธิษฐานทูลขอทุกสิ่งเพื่อตนเอง ไม่ได้แสวงหาที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ไม่เชื่อฟังทำตาม พระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ ให้ประกาศ สร้างสาวก ช่วยเหลือคนยากจน และขัดสน เราจะกลายเป็นคริสเตียนที่ขัดสนบำเหน็จจากสวรรค์ ในวันที่เราพบกับพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ